ทันทาที่ขายของเป็น VIP ทั้งหลายไม่ใช่คนไทย มีแต่คนต่างชาติเท่านั้น แต่วันนี้ผมโทษอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธุ์ว่าบริหารล้มเหลว
เรียกได้ว่ายังคงออกมาแฉอย่างต่อเนื่องครับผู้ชมครับสำหรับนายพรชัยวิมลสุภวงศ์หรือมาริโอ้หนุ่มชาวปกาเกยอภายหลังออกมาแฉแกนนำพรรคก้าวไกลจนโดนทัวร์ด้อมส้มถล่มอย่างหนักอย่างล่าสุดครับผู้ชมครับก็ได้ออกมาซัดเดือดนายชัชชาติสิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครโดยระบุว่าปัญหาสภาพการจราจรแถวเยาวราชเป็นเพราะตนเองไปไลฟ์สดแต่วันนี้ผมมีเซอร์ไพรส์ที่จะพูดอยากให้ผู้ว่าชัชชาติรักษาคำพูดที่บอกว่า1ปีถ้าทำงานไม่ได้หรือนโยบายไม่คืบหน้าจะแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกที่ผมพูดวันนี้ผมไม่ได้มาไล่ผู้ว่าชัชชาติอย่างตาสีตาสาแน่นอน ผมมีที่มาดังนี้นโยบาย200ข้อของผู้ว่ากรุงเทพมหานครโดยเฉพาะนโยบายหลักการแก้ไขปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำการแก้ไขปัญหาเรื่องแผงลอยหาบเร่ค่าครองชีพปัญหารถไฟฟ้า
ปัญหาจราจรแถวเยาวราชเป็นเพราะว่าผมไปไลฟ์สดแต่พี่น้อง วันนี้ผมมีเซอร์ไพรส์ที่ผมอยากจะพูดวันนี้ก็คือผมอยากจะให้ท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธุ์นะครับรักษาคำพูด ท่านบอกว่า1 ปีนะครับ ถ้าทำงานไม่ได้หรือนโยบายไม่คืบหน้า จะแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออก เอาเลยพี่น้อง ที่ผมมาพูดวันนี้นะครับ ผมไม่ได้มาพูดตาสีตาสาแน่นอนและผมไม่ได้มาไล่ชัชชาติสิทธิพันธุ์หรือผู้ว่ากทมลาออกอย่างตาสีตาสาแน่นอนผมมีที่มาดังนี้ นโยบาย200ข้อของผู้ว่ากทม โดยเฉพาะนโยบายหลักที่พูดไว้ก็คือการแก้ปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำในกรุงเทพมหานครการแก้ปัญหาเรื่องของแผงลอยและก็เร่หาเร่ และการแก้ปัญหาเรื่องของค่าครองชีพแก้ปัญหาเรื่องรถไฟฟ้าแก้
นายพรชัยกล่าวต่ออีกว่าบริเวณทางเท้าที่ขายของ VIP ทั้งหลายไม่ใช่คนไทยมีแต่คนต่างชาติเท่านั้นถ้าเป็นแรงงานต่างด้าวจะมาเปิดร้านขายของมีรถเข็นหาบเร่แบบนี้ไม่ได้ทำไมอาจารย์ชัชชาติปล่อยให้ทำได้บริหารงานล้มเหลว
ทันทาที่ขายของเป็น VIP ทั้งหลายไม่ใช่คนไทย มีแต่คนต่างชาติเท่านั้นและกฎหมายก็เขียนเอาไว้ชัดเจนว่า แรงงานต่างชาติผิดประเภทกฎหมายแรงงานเขียนเอาไว้ชัดเจน ทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้บ้างระบุเอาไว้ชัดเจน ถ้าเป็นแรงงานต่างด้าวจะมาเปิดร้านขายของมีรถเข็น ในประเทศทำไม่ได้ แต่ทุกวันนี้รถเข็นขายของแผงลอยต่างๆเป็นคนของประเทศเพื่อนบ้านลอยหมด ประเทศที่เข้ามาอาศัยและทำมาหากินถ้าเป็นคนของไทยก็อีกประเทศหนึ่งถ้าเป็นคนที่มาค้าขายก็อีกประเทศหนึ่งถ้าพวกโจรปล้นวิ่งทรัพย์วิ่งราวชิงทรัพย์ก็อีกประเภทหนึ่งพวกที่ฉ้อโกงหลอกลวงก็อีกประเทศหนึ่งทำไมที่ผมไม่เอ่ยประเทศพวกนี้ผมอยากจะให้เขาเสียชื่อเสียแต่วันนี้ผมโทษอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธุ์ว่าบริหารล้มเหลว อาจารย์ชัชชาติย้อนกลับไปดู ไอ้เรื่องขยะ
อย่างไรก็ตามครับภายหลังจากโพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปเรียกได้ว่างานนี้ทำเอาชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายครับ